สวัสดีค่ะ ชื่อทิตาพร เวชกูนะคะเป็นชาติพันธุ์อาข่าอยู่บ้านป่าคาสุขใจ ตำบลแม่สลองนอก อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายค่ะอาชีพเป็นเกษตรกรปลูกกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าค่ะค่ะก็ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับสสสนะคะโดยการที่ร่วมกับมูลนิธิพัฒนาเขตชุมชนเขตภูเขาให้พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนบนดอยชนเผ่าให้ดีขึ้น โดยการที่ได้งบมาจากสสสรักษาป่าต้นน้ำให้มีน้ำดื่มน้ำกินอุดมสมบูรณ์ค่ะ ก็สมัยก่อนนะคะ บ้านป่าคาสุขใจจะเน้นปลูกข้าวโพดกับข้าวอะค่ะ ก็เลยทำให้แบบเป็นพืชระยะสั้นทำให้สภาพแวดล้อมเนี่ยมันดูแย่ก็เลยจะมีโครงการหลวงเข้ามาแจกสายพันธุ์กาแฟอาราบิก้านะคะ ชาวบ้านก็เลยรวมกลุ่มกันนะคะ มาปลูกกาแฟเพื่อเป็นเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้สภาพแวดล้อมดีขึ้น อากาศดีขึ้น คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นค่ะค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากอุดหนุนชาวบ้านนะคะ โดยที่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางค่ะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook ทิตาพรหัวชิกู หรือเบอร์โทร 0903014906 นะคะ ถือว่าเป็นการช่วยเกษตรกรโดยตรงนะคะ ขอบคุณค่ะ